สวัสดีครับ อาจารย์แหว่งนะครับ วันนี้ก็นำของดีมาให้ชมกันอีกเช่นเคยนะครับ อาจารย์แหว่งนะครับ ปกติแล้วก็ รับ สวดมนต์เสริมดวงแล้วก็ดูโหงวเฮ้งนะครับ ดูโหงวเฮ้งให้กับคนทั่วไปนะครับ หรือว่าคนที่อยากจะ เสริมดวงด้วยการสวดมนต์นะครับ ก็ทำพิธีให้เหมือนกันนะครับทำพิธีให้เหมือนกันดูลักษณะดูโหงวเฮ้ง ทำนายวาสนานะครับ ก็ทำให้นะครับ แต่วันนี้นะครับ วันนี้มีโอกาสว่างๆก็นำ ของที่เราสะสมนะครับนำมา ให้ชมกันนะครับวันนี้นะครับนี่นะครับ ก็นำพระสมเด็จนะครับนำพระสมเด็จมาให้ชมนะครับ ก็ อาจารย์ก็ สะสมไว้ หลายๆอย่างนะครับนะในสิ่งที่เราชอบนะครับ ในสิ่งที่เรา รักในสิ่งที่เราชอบนะครับ เป็น เรียกได้ว่าเป็นงานอดิเรกก็ว่าได้นะครับนะเป็นงานอดิเรกเป็นความชอบนะครับก็คนแต่ละคนนี่ก็ ย่อมมีความชอบของแต่ละคนนะครับ แล้วแต่ว่าเราจะชอบสิ่งไหนนะครับ บางคนก็ชอบพระ บางคนก็ชอบ ของเก่าของโบราณนะครับ แจกัน เครื่องเงินอะไรก็ว่ากันไปนะครับบางคนก็ชอบสะสม สัตว์ที่มีชีวิตนะครับ พวกไก่พวกหมาพวกแมวพวกอะไรก็ว่ากันไปนะครับ นี่ก็เป็นความชอบของแต่ละคนนะครับ แต่สำหรับอาจารย์นะครับก็จะสะสมพระเครื่องนะครับ สะสมพระเครื่องหรือว่า เกี่ยวกับพวกเครื่องรางของขลังนะครับ เพราะว่าอาจารย์ก็ รับอาชีพก็คือ รับสวดมนต์เสริมดวงนะครับ ให้กับลูกศิษย์ลูกหานะครับ แล้วก็ดูลายเส้นลายมือดูโหงวเฮ้งนะครับ ก็มีของดีๆนะครับนะของดีๆพระเครื่องแล้วเครื่องรางของขลังนะครับวันนี้ ก็มีนะครับนะก็มี วันนี้ก็นำ พระเครื่องอีกองค์หนึ่งนะครับนำมาให้ชมกันนะครับ บางคนก็ อาจจะไม่เคยเห็นนะครับนะอาจจะไม่เคยเห็นพระเครื่องรุ่นนี้นะครับ พระเครื่องรุ่นนี้ก็เป็นพระสายกรรมฐานนะครับ องค์นี้ก็สร้างขึ้น จากผงพุทธคุณนะครับผงสีขาวนะครับ จะเป็นผงพุทธคุณ แล้วก็ผสมด้วยนะครับนะผสมด้วยเส้นผมเส้นเกศาของพระครูบาอาจารย์นะครับ สายกรรมฐานนะครับ แล้วก็ตรงด้านหน้าอกนะครับหน้าอกสีแดงๆนี่ก็จะเป็น ก็จะเป็นพระธาตุนะครับเป็นพระธาตุ จะเป็นพระธาตุที่เป็นโลหิตนะครับเป็นโลหิตที่กลายเป็นพระธาตุนะครับจะเป็นก้อน หรือว่าเป็นอัญมณีนะครับ จากเลือดก็กลายเป็นอัญมณีนะครับเพราะว่า พระบางท่านท่านก็ ปฏิบัติดีนะครับปฏิบัติดีทำสมาธิได้ดีนะครับเมื่อทำสมาธิได้ดีเนี่ย เครื่องในภายในนะครับก็ มีโอกาสที่จะกลายเป็นธาตุนะครับเป็นของแข็งขึ้นมาได้นะครับ ไม่ว่าจะเป็นเลือดนะครับเป็นน้ำ เป็นอะไรก็แล้วแต่นะครับแม้แต่เส้นผมนะครับก็กลายเป็นพระธาตุได้นะครับ ก็มี พระ ภิกษุที่ท่านทำสมาธิได้ดีๆนะได้เข้าถึงนะครับ ก็จะมีเรื่องเหล่านี้นะครับเรื่องที่คาดไม่ถึงนะครับก็มี เป็นเรื่องที่เป็นไปได้นะครับเป็นเรื่องที่เป็นไปได้ นี่นะครับก็นำมาให้ชมกันนะครับก็เป็นพระธาตุนะครับ เป็นอัญมณีอันหนึ่งนะครับเป็นแก้วมณีอย่างหนึ่งนะครับ อันนี้จะเป็นสีแดงสดเลยนะครับเป็นสีแดงสด ท่านก็นำพระธาตุนี้มาแปะไว้ ในช่วงหน้าอก ของรูปองค์พระนะครับ ก็คือเป็นของที่มีค่านะครับก็นำมาผสมกันแล้วก็สร้างเป็นพระขึ้นนะเพื่อให้กับญาติโยมนะครับที่มี ความศรัทธานะครับมีความเลื่อมใสศรัทธานะครับหรือว่า พระภิกษุท่านเองนะครับท่านก็ ทำขึ้นเพื่อแจกกับญาติโยมนะครับที่มาทำบุญตักบาตรอะไรก็แล้วแต่นะครับ ก็ทำแจกด้วยความเมตตากิจของท่านนะครับท่านก็ คงจะ เห็นนะครับว่าสิ่งที่ท่านแจกไปนี้ก็เป็นเครื่องยึดเหนี่ยวนะครับเป็นเครื่องยึดเหนี่ยวจิตใจนะครับหรือว่าเป็นกำลังใจให้กับลูกศิษย์ลูกหานะครับนำไปติดตัวนะครับ ให้เป็นกำลังใจในยามที่เราคับขันในยามที่เรามีภัยนะครับ ก็ให้ระลึกถึงนะครับหรือว่า บางทีเรื่องของคุณไสยมนต์ดำเรื่องผีพวกสิ่งที่มองไม่เห็นนะครับก็ไม่กล้าก้ำกายนะครับ นี่นะครับก็คือพระอาจารย์นี่ท่านก็อาจจะมองเห็นนะครับ ในเรื่องของเหตุเพศภัยทั้งหลายนะครับก็เลย ท่านก็เห็นว่ามีคุณประโยชน์กับลูกศิษย์ลูกหานะครับท่านก็ สร้างขึ้นมานะครับสร้างขึ้นมาแล้วก็แจกให้กับลูกศิษย์ลูกหานะครับ อย่างเช่นเส้นเกศาของท่านนะครับเส้นเกศาของท่านแล้วก็ แล้วก็ผงที่นำมาทำเป็นพระนะครับแล้วก็แม้แต่พระธาตุเองนะครับท่านก็ ใส่ลงไปเพื่อแจกให้กับลูกศิษย์ลูกหานะครับด้วยความเมตตาของท่านนะครับ อยากให้ลูกศิษย์ลูกหามีความสุขความเจริญนะครับนี่นะครับ ด้านหลังนี่ก็จะเป็นรูปหล่อองค์พระนะครับนี่ เขาก็ติดไว้ด้านแปะไว้ด้านหลังนะครับนี่นะครับ นี่ก็คือความเมตตาของท่านนะครับอยากจะให้ลูกศิษย์ลูกหาได้รับของที่ดีๆที่สุดนะครับ ท่านทำขึ้นนะครับแล้วก็เส้นเกศานะครับด้านหลัง แล้วก็ผงพุทธคุณที่ท่านว่าดีนะครับท่านก็ นำมาทำนะครับเพื่อให้กับลูกศิษย์ลูกหาได้นำไป เคารพบูชาแล้วก็ระลึกถึงนะครับระลึกถึงคุณพระพุทธพระธรรมและพระสงฆ์ แล้วก็ระลึกถึงครูบาอาจารย์ที่ท่านปฏิบัติดีปฏิบัติชอบนะครับ ในยามที่เรามีภัยก็ระลึกถึงท่านนะครับ เพราะบางครั้งนี่พลังงานนี่ก็เป็นสิ่งที่เรามองไม่เห็นนะครับ พลังงานของพระผู้ที่ท่านปฏิบัติดีนี่ก็มีนะครับก็มี เหมือนพลังงานบางอย่าง พลังงานคุณวิเศษนะครับนะก็มี อย่างพระพุทธองค์นะครับท่านก็มีพลังงานมากมีคุณวิเศษ เรื่องของฤทธิ์ของสิ่งที่เป็นเรื่องของอิทธิปาฏิหาริย์นี่พระองค์ท่านก็มีมากนะครับมีพลังงานมากของพระองค์ที่อยู่ ข้างกายท่านนะครับ หรือว่าแม้แต่พระที่ท่านปฏิบัติดีนะครับของที่อยู่ข้างกายท่านนี่ก็ เป็นของที่มีพลังงานนะครับพวก สิ่งร้ายๆไม่กำกายพวกผีร้ายพวกเครื่องคุณไสยมนต์ดำทั้งหลายนะครับ ถ้าได้ของท่านมาติดตัวเนี่ยก็ย่อมที่จะแคล้วคลาดจากเรื่องเหล่านี้นะครับ นี่ก็คือด้วยความเมตตากิจของท่านนะครับอยากจะให้ลูกศิษย์ลูกหาได้ไปไว้ติดตัวนะครับ วันนี้ก็นำให้ชมกันนะครับนะวันนี้ก็ฝากไว้ประมาณนี้นะครับ ถ้าท่านใดสนใจนะครับนะท่านใดสนใจอยากจะแบ่งปันก็ทักทายเข้ามานะครับ หรือว่าอยากจะ ดูดวง เสริมดวงด้วยพระคาถาศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลาย ก็ยินดีทำให้นะครับก็ทักทายเข้ามาทาง Facebook หรือว่าทาง YouTube ก็ได้นะครับทักทายเข้ามานะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้ประมาณนี้นะครับ สวัสดีครับ